เรื่องย่อละคร มัสยา ท่านผู้หญิงรัตนมหาศาล มอบหมายให้คุณหญิงพร้อมไปรับมัสยาจากปัตตานี ทำเอาคุณหญิงนึกแปลกใจ เพราะในอดีตพ่อของมัสยาซึ่งเป็นลูกชายของท่านผู้หญิงหนีการจับคลุมถุงชนไปพบรักกับหญิงสาวทางภาคใต้จนมีบุตรออกมาคือมัสยา ซึ่งท่านผู้หญิงไม่เคยยอมรับตลอดมา แม้กระทั่งวันที่พ่อของมัสยาตาย คุณพร้อมพบมัสยาในสภาพของเด็กมอมแมมแก่นแก้ว โดยเฉพาะร้อยโทรัก ยิ่งได้เห็นกับตาว่ามัสยายิงปืนได้แม่นยำกว่าตนเองซะอีก และเมื่อคุณหญิงได้พบคุณตาของมัสยายิ่งทึ่ง เพราะเป็นถึงเจ้าเมืองทีเดียว มัสยาเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์รัตนมหาศาล ในสภาพอึดอัดกับกฎระเบียบที่เข้มงวด และยังต้องเผชิญกับความอิจฉาริษยาของคุณขจี แต่ก็ยังดีที่มีหม่อมราชวงศ์ชลธิชา เริงใจ นพพร เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันให้ความเป็นมิตร ด้านรักก็ได้เจอประกาศิตของท่านผู้หญิงสั่งให้แต่งงานกับนาครพี หญิงสาวสูงศักดิ์ มัสยาเริ่มเบื่อกับกฎเกณฑ์จึงหนีจากบ้าน แต่ก็ได้ท่านชายสดายุเตือนสติจนเธอยอมกลับมาคฤหาสน์อีกครั้ง และทำตัวเป็นกุลสตรีจนท่านผู้หญิงพอใจ ในขณะที่รักต้องเข้าค่ายฝึกปฏิบัติการล่าอินทรีที่มีพันตรีโชติเป็นผู้บังคับบัญชา พันตรีโชติมีความแค้นส่วนตัวกับตระกูลรัตนมหาศาลตั้งแต่รุ่นคุณปู่โดยที่รักเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ระหว่างฝึกพันตรีโชติจึงจงใจกลั่นแกล้งรักเพื่อให้ออกจากการฝึกกลางคัน โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้รักอับอายที่ไม่ผ่านการฝึกภาคสนามครั้งนี้ แต่รักก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และต่อมารักต้องไปปฏิบัติราชการลับที่จังหวัดแห่งหนึ่งใกล้ชายแดน จนได้รับบาดเจ็บโดยต้นเหตุมาจากพันตรีโชติ แต่รักก็พ้นขีดอันตรายมาได้ ต่อมาพันตรีโชติได้มาพบรักอย่างคนสำนึกผิด และขอโทษรักพร้อมทั้งเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับความแค้นให้ฟัง โดยสาเหตุของความแค้นมาจากท่านผู้หญิง คุณย่าของรัก และรักก็ไม่ถือโกรธพันตรีโชติ โดยถือว่าเขานั่นรับใช้หนี้กรรมของคุณย่าแทน กรรมที่มีกับคุณย่าของพันตรีโชติเมื่อครั้งท่านคุณปู่ของรักยังมีชีวิตอยู่ รักไม่อยากแต่งงาน ด้านมัสยาเองก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องรู้สึกปวดใจไปด้วย มีแต่ท่านชายสดายุเท่านั้นที่รู้หัวใจของหนุ่มสาวทั้งสอง ท่านชายสดายุจึงจัดการแต่งงานให้ทั้งคู่แบบไม่เป็นทางการ ซึ่งทั้งสองก็รู้สึกเป็นสุข ต่อมามัสยาถูกจับให้หมั้นกับนพพร เธอจึงหนีออกไปจากคฤหาสน์ การหายตัวของมัสยาสร้างความเสียใจให้รักอย่างมาก ทางท่านผู้หญิงก็เสียใจไม่แพ้กัน รักไปตามหามัสยา พบที่ปีนัง ท่านผู้หญิงได้สำนึกและปล่อยให้หลานทั้งสองมีอิสระในการตัดสินใจ รักกับมัสยาจึงไม่มีอุปสรรคที่จะจัดงานวิวาห์อย่างเป็นทางการต่อไป